ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยผมอยู่พวกเรา Team Frigid นะครับผมก็สำหรับครั้งนี้ฮะเรายังอยู่กับ D-V S ศูนย์ สาม อยู่นะครับผมคู่ระหว่างทางฝั่งซ้ายฮะจะเป็นนารุคามิเจอกับทางฝั่งขวาฮะเนโอเนกต้านั่นเองผู้ให้คำบรรยายผมผมฟรีจิตฟูรี่ดีครับผม
ครับแล้วผมฟิจิคนนั้นเลยสามครับ
ก็มาดูกันนะครับผมว่าในแมตช์นี้ฝั่งไหนจะเป็นผู้ชนะกันนะครับผม ก็ ทางฝั่งของเนโอเนต้าฮะ เอ็ม ซี เคียงจะได้ฝั่งบุกเกาะนั่นเองนะครับผม ก็เปลี่ยนมือเรียบร้อยครับแลกกันสับครับผม โอเค มาครับ เปิดมาครับผม และ โอ้เหมือนจะสกูเกตหนึ่งครับผม ฝั่ง เอ็ม ซี เคียงฮะ และ ไม่ จี เอส ซี ครับผ่านเลยฮะยอมช้าได้กว่า turn หนึ่งครับผม
แล้วทาง เข้า turn ของนายสามครับผมแล้วช็อตนี้ ride เป็น อ่าอีเซอร์ปืนไฟฟ้าครับผมสักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้วตีเลยฮะ ได้เช็คนะไม่มีอะไรครับผมผ่าน turn เลย
กลับเข้า turn ทางฝั่งของเนโอเนต้าครับผม เอาเข้า turn จั่วได้แล้วครับผมตัวของอ่ากัสโทนี่ฮะ จั่วหนึ่งจากตัวเริ่มแล้วควิกชิลฮะ แล้วก็โอ้ จั่วจากตัวเริ่มน่าจะได้มาเป็นตัวของอ่าแฮนมินินะฮะเปิดห้าหาสาม แล้วหยิบเอาตัวของมอลติน่าฮะทิ้งไปเลยครับผม แล้วเอาเรียนำครับ และ take มาฮะ no trigger ครับผม vanguard ตามไปฮะ drive check มา no trigger ฮะได้การ์ดมิดมาแล้วผ่าน turn เลยฮะ
ครับเข้า turn ของนายสามครับผม ละไลฮะละตีเลยฮะ ตัวคู่ปืนไฟฟ้าตะกี้ครับผมอันนี้เป็นปืนใหญ่ไฟฟ้าสนใจเช็คออกมาไม่มีอะไร ผ่านแล้วฮะ
ครับกับเข้า turn ครับทางฝั่งเนโอเนต้าฮะ แล้ว ride มาครับผมเป็นตัวของซิเวียฮะ ได้เสก plant token หนึ่งใบฮะ งอกไว้หลัง van เลยครับผม แล้ว skill ของตัวทัวเล่ฮะ counter blast หนึ่งฮะ retire หนึ่งใบฮะ สามารถ call ทหารเสือได้สองใบครับผม อ่าเลือก call เป็นมาติน่าฮะ แล้วน่าจะแค่ใบเดียวได้ครับผมมาติน่าฮะได้ call จาก skill ฮะบวกคีบวกห้าพันครับผม แล้วยังไงดีฮะ โอ้ด้วยความเร็วแสงฮะ แล้วอ่าลงเกณฑ์หนึ่งมาครับผม Maiden of Sweet Berry ฮะ เสกโทเค็นหนึ่งใบฮะ แต่ว่าไม่ใช่เกรดสามไม่ได้ soul charge นะฮะ แล้ว van ตีนะหนึ่งหมื่นห้าพันฮะ ได้เช็คมา no trigger ฮะ ทางฝั่งหัวหน้าในสามตกมา ไม่ใช่ trigger ครับผมและเลนข้างหวดครับผม มาฮะ สองหมื่นหกพันฮะ อีกฝั่งยืนเก้าครับผมขอสองหมื่นสองหมื่นฮะ ขอกาสองหมื่นฮะ แอบการยากอยู่นะครับผม ยิงเดี๋ยวนี้ฮิวเป็นฮิวเกรดสามแล้วด้วยฮะ ให้ พี จี มาเลยครับผม แล้วเลนข้างหัวต่อฮะ หนึ่งหมื่นแปดพันเท่านั้นฮะ และ take ไปเป็น draw trigger ฮะจั่วหนึ่งแล้วผ่าน turn เลยฮะ
ครับเข้า turn ทางฝั่งนารุฮะ แล้วช็อตนี้ ride เป็นดันการีครับผม หนึ่ง Accel จุดหนึ่งครับผม เป็น unit ใหม่ๆของอ่านารุคามิครับผมที่มาใน D-V ศูนย์สามครับผม ซึ่งบอกเลยว่า stat ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแปลกตาจากชาวบ้านพอสมควรครับด้วยความที่ว่าเป็นตัวยืนหมื่นเจ็ดฮะ มีสอง cri แล้วก็มี triple drive อยู่ในตัวฮะ แล้วลงมาเป็น promo ครับผม ของ My Turn บอกว่าลงมา soul blast หนึ่งครับ ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายบายมือคนละใบครับผมแล้วก็จั่วคืนคนละใบ ซึ่งเป็นตัวที่เอามาช่วยในการบายของดันการีครับผม ซึ่งช็อตนี้ฮะ ลงอะไรต่อดี คิดไม่ออกแล้วฮะ อ๋อแล้วก็ตัว promo ครับผมถ้าเห็นการบายเธอนี่จะบวกห้าพันด้วยครับ เลื่อนลงมาครับผมลงมาเป็นแจ็คกี้ช็อตครับผม เอาลงมาฮะเป็นตัว sup ของนันการีครับผม น้องมุยมุยบอกว่า soul blast หนึ่งครับผมใบมือหนึ่งใบแล้วจุด ลงเป็นพี่ยักษ์เขียวฮะ เป็นการที่ช่วยในการบายของดันการีได้ดีพอสมควรเลยครับทั้งสองใบ แล้วเอาแจ็คกี้ช็อตตีก่อนเลยฮะ บายมือ ของตัวเองหนึ่งใบครับผมและบาย rear guard แถวหน้าของอีกฝั่ง แล้วเลยที่บายเป็นเกรดสอง ได้การ์ดมาเป็นฮิลการ์เดียนนะเลือกบวกหมื่น แต่เอาพี่ยักษ์เขียวตีเลยฮะพี่ยักษ์เขียวว่าเมื่อตีครับผมบ้านหนึ่งใบ rear guard ตัวเองหนึ่งใบครับ จุดหนึ่งแล้วตัวเองบวกหนึ่งหมื่น ซึ่งเป็นตัวที่ตีแรงฮะได้บายด้วย ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเลยครับหนึ่ง dam ไม่มีอะไรฮะ รวมๆแล้วเอาพี่ยักษ์เขียวตีต่อครับผม บายเกสองฮะบวกหมื่นจุดหนึ่ง ได้การมาหนึ่งหมื่นครับ แล้ว van ตีแล้วผม เธอนี้บายไปแล้วห้าใบฮะ คิว van บอกว่าเมื่อตีครับผมเอาการ์ดใน bind zone ของเราทุกใบลงลงลงใน drop zone ครับ แล้วก็ทำเทคตามการ์ดที่ลงครับผม ซึ่งถ้าทำครบแล้วเนี่ยจะได้บายมืออีกฝั่งหนึ่งใบ แล้วก็ได้เอาการ์ดใน drop zone ครับสามใบกลับใต้กล่อง และที่เอากลับไปเนี่ย trigger ล้วนๆนะฮะกลับไปเช็คนะกลับไปเช็ค แล้วได้มาเป็นฮิวการ์เดียนอีกแล้วฮะ บวกอีกหมื่นครับผม สุดยอดจะมิด เราเช็คสามได้ฮะ หนึ่งสองและสามไม่มีอะไรเลยฮะเหงาผ่านแล้วฮะ
กับเข้า turn ทางฝั่งเนโอเนต้านะครับผม และตะกี้เหมือนถ้าผมดูมือไม่ผิดฮะ เหมือนจะไม่มีเกรดสามนะผม โอ้โห สกูสองเกรดฮะเกมนี้ฮะทางฝั่งเนโอฮะ โชว์มือให้ดูเลยครับผม และ เปิดมาฮะ มีไหมครับผม เอ็ม ซี เคียงเจียซินฮะ แล้วโอเคครับผมยังได้อยู่ฮะ โอ้แต่ว่ามือนี่ร่อยหรอไปพอสมควรเลยนะฮะ ก็บายเป็นเกียร์สองฮะ กับ พี จี หรือเปล่าครับผม พี จี นะฮะ แล้ว ride มาเลยครับผม เวล่าฮะ Imaginary Gift Force วันที่ Vanguard นะครับผม และ counter blast หนึ่งฮะ skill ของเวล่าเลยฮะ retire สองใบฮะ เลือกเป็นโทเค็นกับ เกรดสามนะฮะ แล้วก็ เก็บการ์ดสองใบฮะเป็นฮิวสองใบเลยนะผม เปิดห้าฮะ call สองใบฮะ ถ้าเป็นทหารเสือนะครับผม สองใบจะได้บวก drive ฮะ แล้วเรียกซาอุนมาด้วยนะฮะ พอมีซาอุนนะผม ก็จะได้เรียกการ์ดแถวหน้าฮะ จะได้บวก power ตามความสามารถของเมื่อ อ่า ขออภัยครับ ความสามารถของ trigger นะครับผม ติดขัดนิดนึงขออภัยครับผม และ skill ของซาอุนฮะ soul blast หนึ่งฮะ retire หนึ่งใบครับผม เปิดสามครับ สามารถเลือก unit ไม่เกินหนึ่งใบฮะ ขอมาได้ฮะ นี่ก็เหมือนคิดนิดนึงฮะว่าจะ เอาช่อง retire ตัวเกรดหนึ่งตัวนั้นดีไหมฮะ แต่ว่าทำไปเลยฮะ แล้วเหมือนจะมี trigger อยู่นะครับผม ถ้าได้ trigger จะ counter blast แล้วทำผลได้เลยนะฮะ แล้วเป็น heal trigger ฮะ และ counter blast หนึ่งครับผม ทำผลให้ heal trigger ฮะ แล้วก็ บวกให้ van ฮะ แถวหน้าได้บวกหมื่นครับผม โอ้ ตะกี้เพิ่งวนกลับไปด้วยฮะ แล้วจะเอาฮิวเปิดก่อนเลยไหมฮะ ไม่ฮะ ยังไงหวังได้เช็คฮะ สามได้ครับผม แล้วเข้ามาฮะ no trigger no trigger และเป็น critical trigger ครับ ออ van ไปเลยฮะ พอแถวหน้าได้หมดอยู่แล้วครับผมสอง damage ฮะ ทางฝั่งหัวหน้าหน่วยสามตกเป็น critical trigger ครับ กับ อ่า no trigger ฮะ แล้ว เลนข้างไปต่อฮะสามหมื่นครับผม ได้มาห้าพันฮะ แล้วอีกข้างไปต่อครับผม ได้มาเป็น heal trigger ฮะ มีต่อแล้วกาดง่ายฮะผ่านเธอเลยครับผม
ครับเข้า turn ทางฝั่ง นารุฮะ ยังไงต่อครับผม turn นี้เหมือนจะไม่มี life ฮะนับหลุมอะไรเช็คหน่อยนิดหน่อย เช็คเช็คนิดหน่อยครับผมแล้วก็ เท่าที่ดูแล้ว เหมือนจะมี trigger ใบเดียวครับแล้วลงมาเป็น อ่าผีปีศาจครับผมอะไรสักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้ละเราทำการกด skill ครับผมเป็น text active นะ counter blast หนึ่งใบหัวกองครับผมแล้วก็จะบวกห้าพันตามเกรด การที่บายไปถ้าห้าใบได้เกรดสูงได้จนครับผม แล้วกด skill ตัวมุยมุยครับผม ตัวหนึ่งใบมือจั่ว แล้วลงมาเป็นเปิดห้าสามครับผม เปิดห้า อ่าได้เป็นดันการียาทิ้งเลยฮะ ช็อตนี้เอาลีกองนะฮะ แล้วก็ตัวหลังครับผมตัวเปิดห้าสามถ้าเห็นการ์ดใบคืนนี้ก็จะบวกห้าพันด้วยครับ มีอะไรมากกว่านั้นไหมแล้วทำการ battle ครับผม skill van บอกว่าถ้าอีกฝั่งมีเกรดสามครับผมเมื่อเริ่ม battle เนี่ยจะใบหัวกองได้ใบหนึ่ง แล้วก็เอาข้างตีก่อนเลยฮะ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดฮะ ตีใส่ van แล้วเลนข้างอย่างแล้วเลนอื่นก็ไม่ใช่เบานะฮะจะทำการแล้วได้มาเป็น critical trigger ครับผม ช็อตนี้ เอ็ม ซี กัดง่ายเลยฮะ เราเอาพี่ยาเขียวตีครับบายเรียกกัดไม่อื่น ช่วงหนึ่งแล้วบวกหมื่น ครับตีออกไปยี่สิบเจ็ดครับผม แล้วอีกหนึ่ง dam ฮะไม่มีฮะ ช็อตนี้นับใบฮะ สี่ใบแล้วครับผม แล้วเอายักษ์เขียวตีเลยฮะ counter blast หนึ่งครับผมบายเลยกาด หกหมื่นละจั่ว อ๋อ <laughs> ตะเกียวไปลงหลุมนะฮะจริงต้องไปบายขอโทษที ตีไปสามหมื่นครับผม มีถามจำนวนมือเล็กน้อยฮะ แล้วปล่อยหนึ่ง dam เลยฮะเป็น critical trigger นะฮะ ช็อตนี้ van เขายืนสามหมื่นสามเลยฮะ แล้วกด skill van ครับผม ให้ฝั่งใบมือหนึ่งใบครับแล้วเก็บสามใบพอ turn นี้เอาการใน bind zone ลงได้ห้าใบครับผม หลังจากที่ดูใน drop ครับมี trigger อยู่ใบเดียวฮะ ก็เลยเลือกเป็นน้อง เลเลนกับมุยมุยครับผมเอากลับไปเข้ากองแล้วสับฮะ ได้มาหมื่นห้าก็มิดแล้วนะ over trigger เท่านั้นที่เข้าครับผม อ่าช็อตนี้ฮะสาม drive เพื่อเช็ค over trigger ฮะเป็น cri เกรดหนึ่งแล้วก็เกรดหนึ่งครับผมหมดแล้วไม่มีแล้วครับผ่านเลย
กับเข้า turn ทางฝั่งเนโอฮะ ปล่อยจนมายืนห้า dam เท่ากันเลยนะครับผม และไหลซ้ำมาครับ มิจิริกิฟอร์สวันที่เลนข้างฮะ กด skill van เลยฮะ counter blast หนึ่งครับผม กิน heal trigger แน่นอนครับ เก็บได้นะฮะ และเก็บหนึ่งหลัง van เลยหรือเปล่าฮะ ตัวหงาย dam ฮะ แล้วเก็บ heal กับคีฮะ เอาไว้ใต้กองก่อนนะครับผม แล้วเปิด top ห้าใบฮะ ขอได้สองใบครับผม อ่า แล้วคราวนี้ฮะ ทหารเสือทั้งสองตัวเลยฮะ แล้วเอาซาอุลหลุดไว้ข้างหลังก่อนนะผม น่าจะกลัวโดนบายนะฮะ จังหวะนี้ได้สับได้ครับ ได้บวกได้นะผม คอเป็นทหารเสือสองตัวเลยนะครับ แล้วกด skill นะครับผมของทัวเล่ฮะ กินเกตหนึ่งฮะ เปิดสามครับผม คอทหารเสือได้สองนะฮะ คออะไรก็ได้หนึ่งใบฮะ มีเช็คเทคนิดหน่อยครับผม เอาชัวร์นะครับว่าคออย่างอื่นได้นอกจากทหารเสือหรือเปล่าครับผม โอเคฮะ เหลือไว้ใต้กองครับผม แล้วยังไงดีฮะ กดเทคต่อเลยไหมฮะ กดเทคซาอุนต่อเลยฮะ เปิดสามใบครับผม เหมือนได้ heal trigger นะครับผม แต่ไม่เอา heal นะฮะ ถ้าได้ heal ช็อตนี้จะได้ heal แล้วก็ได้พลังด้วยนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าทำไมเลือกตัวนี้ฮะ อาจจะอยากเก็บ trigger ไว้สำหรับ turn หน้าขวดแรงๆเลยฮะ หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม มั่นใจว่ารอด turn ตอบ turn นี้ไปได้หรือเปล่าฮะ แล้ว van หวดมาแบบนี้ สองหมื่นสามพัน เท่านั้นเองฮะ แล้วเอาขีมากาดนะผมเป็น สามหมื่นสองพัน ฮะ นี่ยังเป็นเจอเข้าอยู่นะผม อีก ห้าพัน ถึงจะสองได้ฮะ แล้วให้มา ห้าพัน นะผม จังหวะนี้สองได้แล้วนะฮะ แล้วสองได้เท่านั้นฮะ ได้เช็คมา no trigger no trigger แล้วก็ critical trigger ครับผม พลัง van ฮะ แต่เหมือนคีจะโยนผิดนะครับผม มันยังไงก็ไม่เข้าอยู่แล้วฮะ ให้เลนซ้ายเลยฮะ และเอาเลนซาอุนออกก่อนเลยฮะ มีสองคีแล้วผม สามหมื่นแปดพัน ฮะ ขอ สองหมื่นห้าพัน ครับผม ได้ขีมาฮะ กับเกณฑ์หนึ่งครับผม และอีกเลนหนึ่งยี่สิบแปดเท่านั้นฮะ ได้มาหมื่นห้าแล้วผ่านเธอเลยฮะ
ครับผมแล้วก็เข้าถึงฝั่งนารุนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีไรเหมือนเดิมครับ แล้วก็เช็ค drop เหมือนเดิม แต่ท่านที่แล้วที่รอดมาได้เนี่ยเพราะว่า van มันยืนหมื่นเจ็ดนะฮะก็เลยการง่ายขึ้นนิดหน่อย ครับผมแล้วลงมาเป็นอ่าเกมหนึ่งฮะเปิดห้าสาม ซึ่งช็อตนี้เนี่ยมันจะมีช็อตเปลี่ยนเกมพอสมควรเลยฮะ ซึ่งด้วยความที่ว่า มันมี skill ลับของเอ่อ ดันการีอยู่ครับผม ทำการสับกองอะไรเรียบร้อยฮะ
อันนี้รับเหรอฮะ
รับครับพี่รับรับเชื่อเชื่อผมพี่ แล้วฮะจะเข้าไป turn ฮะ จะเข้าไป turn แล้วทำการใบหัวโกครับผม ครับผมแล้วทำการเอา เจ้าแจ็คกี้ช็อตตีฮะซึ่งนึกได้ครับผมตัวเกณฑ์หนึ่ง ครับผม ด้วยความที่ว่า turn ที่เอ่อตอนใน main phase เนี่ยลงเกณฑ์หนึ่งไปหลัง van นะครับทำให้การที่ใบ turn นี้เนี่ยมันมีแค่สองใบฮะ และทำให้ตัว skill ของดันการีเนี่ยที่ตอนเอาการ์ดลง ลง drop zone นะครับมันถ้ามันลง เอาลงสองใบหรือต่ำกว่าเนี่ย ตัวเองจะลบหมื่นลบขีแล้วก็ลบสองได ทำให้ รีดอ่าประสิทธิภาพได้ไม่ค่อยดี แล้วก็จะไม่ได้สามไดด้วยฮะ แล้ว van ตีฮะ ซึ่งแน่นอนฮะนับไปแล้วว่ามี สองใบแล้วนะใน bind zone ทำการลบหมื่นลบสองไดครับแต่ตอนนี้ลบไดดึงก่อน เดี๋ยวอีกไดตามมา ครับเหมือนจะหาแท่งลบคีย์นะฮะแต่ไม่มี ซึ่งเนี่ยฮะเอาลงไปสองใบ เหงาเลยทีนี้ เป็นสองหมื่นได้เดียวครับผม ตีใส่แวน ซึ่งดูจากมือของพี่ เอ็ม ซี เคียงแล้วเนี่ย ต่อให้ไม่ต่อให้ไม่เล่นพลาดนะครับก็ ไม่โอกาสได้อยู่ดีนะฮะ แอบเอาขึ้นปืนเอาขึ้นมือไปนิดหน่อยฮะแล้วเอาลงมาใหม่ ได้เป็นควิกชิลครับผม เป็นสองได้ครับผมจริงๆก็มีแล้วแหละ หนึ่งได้ฮะไม่มีอะไรเลย เอาพี่เขียวตีฮะสองหมื่นตีใส่แวนฮะ ได้เป็นหมื่นห้าผมแล้วเอาแจ็คที่ชอบตีครับผม กด skill บายมือบายแถวหน้าจูหนึ่ง แล้วผ่าน turn เลยฮะ
กลับเข้า turn ทางฝั่งของ เนโอฮะ เอ็ม ซี เคียงฮะ เรา ride มาครับตัวที่สามแล้วฮะ Force One ลงช่องซ้ายรัวๆครับ แล้วเปิดห้าหาสามฮะ ของเล่นหน่อย ไม่เอานะครับ สับทันทีฮะ turn นี้ต้องปิดแล้วนะครับผม และกด skill van ครับผม retire สองใบฮะ จังหวะนี้น่าจะต้อง trigger รุ่นๆแล้วฮะ แล้วเป็นคีสองใบเลยฮะ หวังปิดเกมเต็มที่ฮะ อ่าแล้วเปิดมา ได้มาเป็นหน้า van กับโอ นะครับผมเป็นตัวของมาติน่าฮะ มาติน่าจะได้บวกห้าพันบวกคีด้วยครับผม และทหารเสือสองตัวนะครับผม van ได้ drive ฮะ แล้วซาอูนี่ก็หลบอยู่ข้างหลังฮะ ไม่โดนบายฮะ ไหวชิวฮะ แล้ว van หวดเลยครับผม แล้วเข้ามาเลยฮะ แล้ว drive แรกมา heal trigger ฮะ ออ van เลยฮะ แถวหน้าบวกหมื่นฮะ drive สองฮะ critical trigger ฮะ ตอกฝาลงฮะ ขอสองฮิวฮะ และ critical trigger ฮะ ขอสามฮิวครับผม ออแพนไปเลยฮะ แถวหน้าบวกไปสามหมื่นฮะ แล้วได้เช็คมา no trigger ครับผม เรียบร้อยฮะ จบเกมกันไป นะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคู่ระหว่างทางฝั่งของนารุคามิและเนโอเนต้านะครับผมทางฝั่งหัวหน้าหน่วยสามคิดเห็นยังไงครับผมกับอ่าสายใหม่ของนารุคามิแล้วก็เพย์ที่ผ่านมาครับผม
ครับผมก็สายใหม่สำหรับนารุคามิตัวนี้เนี่ยครับ ถือว่าเล่นง่ายครับผม ด้วยความที่ว่า Vanguard เนี่ยมันเล่นกับการบายการ์ดตัวเองซะส่วนใหญ่ครับผมไม่ได้ยุ่งกับการ์ดฝ่ายตรงข้ามเท่าไหร่ ก็เลยจะ ทำให้ตัว deck เนี่ยใส่ของอะไรก็ได้ที่มันสามารถที่จะบายการ์ดของตัวเองได้ไวที่สุดครับผม ซึ่งอย่างที่ใส่มาครับผมก็จะมีพี่ยักษ์เขียวเนาะพี่ยักษ์เขียวเนี่ยเป็นตัวที่เก่งนะครับผมทั้งตีแรงให้ตัวเองได้และได้บายสนาม และได้จั่วคืนครับผม แถมกับตัวที่อ่าใส่มาแต่ว่าไม่ได้ใช้เนี่ยครับก็คืออย่างคู่ปืนใหญ่เนาะ ของ Eraser ที่เป็น มี skill บอกว่าอ่าเกรดสองเนี่ยเมื่อตีเสร็จครับผมจะ counter blast หนึ่ง บายปืนเล็ก ที่เอ้ยบาย rear guard ที่อยู่ในแถวแนวตั้ง เดียวกับตัวเองนี้ทุกใบถ้า อ่าในการโจมตีนั้นโดน boost ด้วย ปืนเล็กครับผม แล้วจั่วสองใบ ซึ่งเป็นการคืนคอที่ดีแล้วได้บาย rear guard ของอีกฝั่งด้วย ครับผมได้มากสุดมันสามารถที่จะบายการ์ดตัวเองสองใบและบายอีกฝั่งได้สองใบด้วย ซึ่งเป็นตัวตัดเกมตัวคืนบอร์ดตัวทำบายและตัว คืนมือได้ด้วยครับผม อ่าประกอบกับตัว ที่อ่าเป็นสาย sup ของ ดันการีของใหม่ด้วยนะครับ อย่างเลนเลนกับมุยมุยเนี่ย ก็ถือว่า เป็นของ sup ที่เก่งเลยฮะ ทั้ง จะเอามา ride เอง หรือว่าจะไปอยู่ rear guard ก็ได้ครับผม ช่วยในการบายได้เหมือนกัน แต่ข้อเสียเพียงอย่างเดียวของดันการีนะครับ คือคุณต้องไม่ประมาทฮะ <laughs> คืออย่างน้อยคุณจะต้องทำการ์ดใน bind zone ของคุณให้ได้สามใบในทุก turn ฮะ อย่างน้อยนะ เพื่อที่จะไม่โดนผลของ skill ดันการีที่ ลบหมื่นลบคีลบสองได้นั่นแหละฮะ ครับผมก็จะมีประมาณนี้สำหรับตัว อ่านารุคามิสายดันการีครับผม แล้วทางฝั่งคุณฟิวดีครับ คิดเห็นยังไงกับอ่าเนลเรต้าใน play นี้บ้างครับผม
ก็สำหรับ สายนี้นะครับ ก็อาจจะ back to basic นิดนึงสำหรับ n e o n e t a ฮะกลับไปเป็นสาม wave นะครับผมแล้วก็จะมีความคล้ายกับสำหรับอาอาชาเล็กน้อยนะครับผมแต่จะมีข้อดีหลักๆเลยนะครับผมก็คือในเรื่องของการรีด deck นะครับแล้ววนของเล่นนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเห็นอยู่ว่าจะเป็นในการวน trigger นะครับผมแล้วก็จะชูในเรื่องของการ drive check ซะมากกว่านะครับผมเป็นการกด skill van วน trigger กลับเข้าไปนะครับผมแล้วเอาของเล่นออกมานะฮะเป็นการรีด deck แล้วก็นอกจากนี้นะฮะก็ มีทั้งบวก drive นะครับผมแล้วก็มีแสดงผล trigger ในช่วง main phase นะครับผมอย่างเทคของซาอุนนะครับผมก็ถือว่าเป็น deck ที่เน้นเล่นกับ trigger พอสมควรฮะข้อเสียก็คือมีสาม wave ฮะ back to basic นะครับผมของ n e o n e t a เลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ฮะเราเล่นเป็นตัวของอ่า Maiden of Peony นะครับผมก็จะเล่นได้ถึงห้า wave นะครับผมก็จะเป็นข้อเสียหลักๆนะครับผมในโอใน patch นี้ นะครับ แต่ว่าก็ยังถือว่าเป็น deck ที่เล่นสนุกนะครับผม แล้วก็มีความ มันถ้าหากว่าได้ออก แต่ถ้าได้ไม่ออกเลยเนี่ย ก็จะเป็น deck ที่เบาไปเลยนะครับผม ก็ใน play ที่ เอ็ม ซี เล่นนะครับผมก็อาจจะมีแปลกๆช็อตหนึ่งที่ น่าจะ หยิบ heal ออกมาเพื่อกดนะครับผมเพื่อ heal ไปเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า อยากที่จะ save Counter Blast หรือเปล่านะครับผมกลัวว่าอีกฝั่งจะหวดแค่ van หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ โดยรวมแล้วก็ถือว่าเล่นได้ดีเลยนะครับสำหรับทางฝั่ง เอ็ม ซี เคียงนะครับผมก็สำหรับครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะที่เข้ามาสนับสนุนพวกเรานะครับผมในส่วนของ Membership นะครับผมไม่ว่าระดับใดก็ตามแต่นะผมก็ต้องขอกราบขอบคุณณที่นี้เลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่อาจจะไม่ได้มีทุนในการสนับสนุนพวกเรานะฮะก็สามารถทำด้วยการกด Subscribe ให้พวกเรานะครับผมก็มันฟรีนะครับผมและทุกท่านสามารถเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลานะครับสำหรับครั้งนี้พวกเราขอลาไปก่อนเจอกันหน้ากราบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากติดตามงานแข่ง Cardfight Vanguard format ภาษาไทย สามารถติดตามพวกเราได้ที่เพจ Team Frigid
โดยทางเราจะมี replay การแข่งขันประจำสัปดาห์ vlog งานใหญ่ประจำปี decklist และข้อมูลของ Cardfight Vanguard ภาษาไทย และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของพวกเรา TSK Game หากว่าท่านใดอยากลองทำเกมเป็นของตัวเอง
หรืออยากได้คำปรึกษาในการสร้างเกม
ก็สามารถติดต่อที่หน้าเพจ TSK Game ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยครับเพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน
เพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน